ช่วงนี้เราจะมาเกาะติดความเคลื่อนไหวครั้งสำคัญของ Yamaha ในการเตรียมแผนพัฒนารถมอเตอร์ไซค์สปอร์ตคลาสสิก 2 รุ่นใหม่ นั่นก็คือ RZ 250 และ RZ 350 ซึ่งขณะนี้ Yamaha Motor ได้ทำการยื่นขอจดเครื่องหมายการค้าหรือ trademark กับสำนักงานสิทธิบัตรของญี่ปุ่น เมื่อวันที่ 12 เมษายน พ.ศ. 2566 ที่ผ่านมา โดยจดทั้งหมด 2 ชื่อรุ่นด้วยกัน ประกอบด้วย RZ 250 และ RZ 350 หลังจากนั้น 8 วัน สำนักงานสิทธิบัตรของญี่ปุ่น ก็อนุมัติการจดเครื่องหมายการค้าครั้งนี้ของ Yamaha เรียบร้อยแล้ว โดยทางเว็บไซต์ likeapart.com ได้มีการยืนยันด้วยภาพเอกสารภาษาญี่ปุ่นของทาง Yamaha Motor ที่ใช้ในการยื่นจดชื่อทั้ง RZ 250 และ RZ 350 ซึ่งชัดเจนมากครับว่าความเคลื่อนไหวครั้งนี้ของ Yamaha นั้น มีโอกาสจะเกิดขึ้นจริงในช่วงปี 2023 ซึ่งก็คือปีนี้นี่เองครับสำหรับ RZ 250 และ RZ 350 นั้น มันคือมอเตอร์ไซค์สปอร์ตที่ถูกพัฒนาขึ้นมาตั้งแต่ปี 1980 เริ่มจาก RZ 250 ก่อน จากนั้นในปี 1983 Yamaha ก็เปิดตัว RZ 250R และ RZ 350 และถัดไปอีก 2 ปีก็คือปี 1985 RZ 350R Sport Full Fairing ก็ถูกพัฒนาเข้ามาแทนที่ ดังนั้นการจดชื่อรุ่น RZ 250 และ RZ 350 นั้น สังเกตดูก็จะเห็นว่าไม่มีรหัสตัว R ต่อท้าย มีความเป็นไปได้สูงมากครับที่ Yamaha กำลังวางแผนจะพัฒนารถมอเตอร์ไซค์สปอร์ตคลาสสิกไฟหน้าทรงกลม โดยจะมีการอ้างอิงประวัติศาสตร์ความยิ่งใหญ่ของ RZ 250 ที่ถูกเปิดตัวครั้งแรกในปี 1980 หรือพ.ศ. 2523 นับถึงวันนี้เป็นเวลา 43 ปีพอดีครับ แต่อย่างไรก็ตาม ถ้าการเปิดตัว RZ 250 และ RZ 350 ในช่วงปลายปี 2023 นี้ มันจะเป็นมอเตอร์ไซค์ของโมเดลปี 2024 นั่นก็หมายความว่ามันจะครบรอบ 44 ปี ไม่ใช่ 43 ปีครับ นับเป็นตัวเลขที่สวยงามกับประวัติศาสตร์ความสำเร็จของยามาฮ่ากับมอเตอร์ไซค์2จังหวะ เครื่องยนต์ 2 สูบเรียง ระบายความร้อนด้วยน้ำ จ่ายเชื้อเพลิงด้วย lead valve เจาะเข้าเสื้อสูบ โดย RZ 250 รุ่นแรกจะไม่มีวาล์ว YPVS แต่รุ่น RZ 250R นั้นจะมีวาล์วไอเสียอัตโนมัติ YPVS ช่วยในการคายไอเสียได้อย่างรวดเร็ว เพิ่มประสิทธิภาพของเครื่องยนต์ให้มีแรงม้าที่สูงขึ้น สเปค standard ของ RZ 250 เมื่อ 43 ปีที่แล้ว มีปริมาตรอยู่ที่ 247 ซีซี ให้แรงม้าสูงสุด 35 แรงม้าที่ 8,000 รอบต่อนาที แรงบิดสูงสุด 29.4 นิวตันเมตร ที่ 8,000 รอบต่อนาที ยามาฮ่ามีการโฆษณาอย่างยิ่งใหญ่ครับว่า RZ 250 นั้น ให้พละกำลังที่สูงถึง 140 แรงม้า ต่อความจุ 1 ลิตร ความหมายก็คือว่าเครื่องยนต์ 250 ซีซี ให้กำลังสูงถึง 35 แรงม้า ถ้าคูณ 4 เข้าไปก็คือ 1 ลิตร หรือ 1,000 ซีซี แรงม้าก็จะได้สูงถึง 140 แรงม้า ซึ่งถือว่าสูงมากในยุคนั้นครับ อย่างไรก็ตาม เครื่องยนต์ของ RZ 250 และ RZ 350 นั้นเป็นแบบ 2 จังหวะ 2 สูบเรียง แต่ว่ายุคนี้เป็นยุคของมอเตอร์ไซค์ 4 จังหวะ ดังนั้นถ้ายามาฮ่ามีการรื้อฟื้น ชื่อรุ่น RZ 250 และ RZ 350 ขึ้นมาแล้ว ก็น่าจะมีการปรับเปลี่ยนเครื่องยนต์ใหม่ เป็น 4 จังหวะ 2 สูบเรียงที่มีใช้อยู่ในขณะนี้ นั่นก็คือเครื่องยนต์ของ YZF R25 และ YZF R3 สำหรับเครื่องยนต์ของ R25 มีความจุ 250 ซีซีอยู่แล้ว แต่ว่าเครื่องยนต์ของ R3 นั้นความจุอยู่ที่ 321 ซีซี แต่ว่าชื่อรุ่นคือ RZ 350 นั่นก็หมายความว่า Yamaha น่าจะมีการขยายความจุกระบอกสูบเพิ่มขึ้นจาก 321 ซีซี เป็น 350 ซีซี ซึ่งผมเชื่อว่ามีโอกาสเป็นไปได้สูงมากครับ นับเป็นความเคลื่อนไหวครั้งสำคัญของ Yamaha เพราะว่าขณะนี้ รถมอเตอร์ไซค์สปอร์ตคลาสสิกกำลังขายดิบขายดีที่ญี่ปุ่น โดยเฉพาะ Honda CB 350 ที่นำเข้าจากอินเดียไปขายในญี่ปุ่น แต่เปลี่ยนชื่อรุ่นเป็น GB 350 นั้น ได้รับการตอบรับเป็นอย่างดีจากแฟนคลับ Honda ก็เลยส่งผลให้แฟนคลับของ Yamaha ต่างก็มีการเรียกร้อง อยากให้ Yamaha นั้นพัฒนาสปอร์ตคลาสสิกออกมาแข่งขันด้วย ก็ไม่น่าแปลกใจครับ ถ้าวันนี้ RZ 250 RZ350 กับเครื่องยนต์ 4 จังหวะ 2 สูบเรียงของ R25 และ R3 จะถูกสร้างขึ้นมาเพื่อต่อสู้กับ Honda GB350 ในวันนี้ แต่อย่างไรก็ตาม ถ้าถามความรู้สึกของผมแล้ว ผมอยากให้ Yamaha นั้น เปลี่ยนเครื่องยนต์เป็นแบบระบายความร้อนด้วยอากาศ เพื่อโชว์คลีบที่สวยงาม การนำเครื่องยนต์ที่มีอยู่แล้วของ R25 หรือว่า R3 เอาไปใส่ในรูปโฉมดีไซน์แบบสปอร์ตคลาสสิกนั้น ผมเชื่อว่าหลายคนคงต้องติติงกันอย่างแน่นอน แต่ถ้าหากว่า Yamaha ออกแบบเครื่องยนต์ใหม่ สูบเดียว 250 และ 350 ซีซี โดยมีพื้นฐานเครื่องยนต์บล็อกเดียวกัน แตกต่างกันที่ปริมาตรความจุเท่านั้น ผมเชื่อว่าแฟนคลับของ Yamaha ที่สนใจรถสปอร์ตคลาสสิกจะให้ความชื่นชอบเป็นอย่างยิ่ง เรื่องราวของ Yamaha กับการพัฒนา RZ250 และ RZ350 ในครั้งนี้ ผลจะออกมาเป็นอย่างไร เราจะมาเกาะติดความเคลื่อนไหวกันต่อไปในโอกาสหน้าครับ